วันนี้เรามาดูบ้านทรงไทยที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันจ้า เพื่อนๆรู้ไหมว่าภัยที่มากับนกพิราบมีอะไรบ้าง นกพิราบเป็นสัตว์ปีกแข็ง สามารถบินได้ไกลวันละ สามร้อย กิโลเมตร จึงเป็นพาหะนำเชื้อโรคที่มีผลต่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิด เมื่อมูลนกแห้งแล้วจะปลิวไปตามลม หากเราหายใจเอาสปอร์ของเชื้อราคริปโตคอคคัสนี้เข้าไป ก่อให้เกิดโรคร้าย ทางเดินหายใจอักเสบ ปอดอักเสบ เป็นอันตรายถึงชีวิต เดี๋ยวเรามาฟังบทสัมภาษณ์เจ้าของบ้านที่เจอปัญหานี้เลย
เราก็พยายามใช้หลายอย่างเนาะจากทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งเฟซบุ๊กอะไรต่างๆ เช่นไอ้พวกผงพริกไทย เช่นในพวกผงพริกอะไรก็แล้วแต่เนาะเราก็พยายามจะเอาไปวางสารต่างๆ ที่สามารถที่จะไล่นกต่างๆ ที่ตามอินเทอร์เน็ตมันก็ไม่สามารถที่อ่าจะไล่มันได้ พวกนี้มันอืมครับ
ก้อนไฟ อ่าแล้วก็มาสิ้นสุดอยู่ที่ หนาม
หนามเนาะนะครับ
<chuckles> หนามหนามนี่ก็แบบพยายามมากเลยเอามาใส่ใส่ตรงรางน้ำบ้างจุดอับบ้างมันก็ฉลาดเนาะ
อืมธรรมชาติธรรมชาติ
มันก็จะดีด <chuckles> ดีดหนาม <chuckles> ดีดหนามออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นธรรมชาติของมันที่มันจะต้องหาที่อยู่เนาะนะครับเนื่องจากบ้านของเราเป็นบ้านที่ อ่ายังไม่ได้เข้าอยู่ประจำ พอไม่ได้อยู่ประจำเนี่ยบ้านมันก็มีความเงียบสงบเพราะฉะนั้นสัตว์พวกนี้มันก็หาที่อยู่มันก็ถือโอกาสที่มาจับจองพื้นที่ที่จะเข้ามาอยู่ ซึ่งก็เป็นปัญหาสำหรับเราอย่างยิ่งเพราะมีทั้งขี้นกมีทั้งเสียงนกเนาะเวลาที่เรามา มานอนมาพักผ่อนเนาะเราจะได้ยินเสียงของมันตอนกลางคืนซึ่งแทบจะไม่ได้หลับได้นอนกันนะครับถึงพยายามหา
นอนค้างคืน <chuckles>
วิธีการหาสิ่งที่จะ protect แล้วก็ไล่นกมันแต่ก็ยังไม่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่านก ชนิดนี้เป็นนกที่ฉลาดแล้วก็ศึกษาในการเรียนรู้ที่จะ อยู่ร่วมกับ คน
ยูทูบดูเหมือนกับว่าที่ Pest Away เนี่ยจะมีหลายยูทูบมากเลยก็เข้าไปดูเข้าไปดูว่าเอ้ยมันมันทำได้จริงหรือเปล่าพอดูแล้วเออมันก็อาจจะเป็นไปได้ เนาะเราก็เลยคิดว่าเอออยากจะลองติดดูค่ะ
เจลแสงไล่นก เป็นการรบกวนประสาทสัมผัสของนกหลายๆทิศทางพร้อมๆกัน ทำให้นกไม่สามารถปรับตัวอยู่ในพื้นที่นั้นได้อีกเลย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด แปด เจ็ด สี่ ห้า สี่ ห้า หก